ค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบิงซูช็อกโกแลตกินกันก็อาจจะมีหมารบกวนมีเสียงนกรบกวนแต่ว่าหมาหลับอยู่ อุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะมี ภาชนะสำหรับใส่บิงซูของเราทุกคนอย่าสนใจสีนะ นี่เราใช้เป็นแบบถ้วยแบบกองแกงเลย มีที่ร่อนแป้งค่ะ นี่ภาชนะอยู่ในนี้เดี๋ยวเราให้รีวิวให้ดู อยู่ในถาด ทุกคน มันมีตัวป่วนมาแล้วอะ เราจะทำสำเร็จไหมเนี่ย ก็จะมี ในถาดนะคะจะมี นี่เลย คอป บาร์ อะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนจะใช้คอนเฟกอะไรก็ได้นะ อันนี้เราเลือกใช้เป็นแบบ อาหารเช้าซีเรียลแบบเนี้ย อยากได้แบบเม็ดกลมๆแต่ว่าไม่ได้ หมามันหนูหนูหลับอยู่ไม่ใช่เหรอลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวกวนมาแล้วตัวกวนมาแล้ว เออนั่งนิ่งๆ ก็จะมีไหนซื้อมาสองห่อ มีผงค่ะแล้วแต่ใครจะใช้เลย เรามีผงโอวัลติน ผงไมโล แล้วก็ ผงโกโก้ ใครใช้ผงอะไรก็ได้นะ ภาชนะตะแกรง ช้อน นม นมเนี่ยให้แช่ฟรีซประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอานม เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกนะ เราก็จะใส่ คอฟ ลงไปข้างในถ้วย ให้เป็นเหมือนกับน้ำแข็งใสที่เขาจะมีเนื้อ ขนมปังไว้เขียวนะ หอมมากเลยอะ ชิมหน่อย มันเป็นแบบแบบเนี้ย มันไม่เหมือนโกโก้ครันช์นะ มันแตกต่างจากโกโก้ครันช์โกโก้ครันช์ มันแตกต่างจากโกโก้ครันช์มากๆเลย โอเค แล้วเราก็เอานมที่เป็นเหมือนบิงซูมาใส่ได้เลย แต่ว่า เราจะต้องเอา เอาน้องแสบ ผมฮับ น้องแสบไปเข้ากรงก่อน เดี๋ยวน้องแสบมากวนดูน้องแสบสิ น้องแสบอ้วนมากๆเลย น้องแสบสองเดือนฮะ น้องเป็นผู้หญิง น้อง น้องอย่ากินน้อง น้องกินช็อกโกแลตไม่ได้น้อง เดี๋ยวเราเอาแสบไปเข้ากรงก่อน นะคะ เพราะว่ามันเป็นตอนเที่ยงแล้วก็มันเป็นเวลากินข้าวแล้วมันก็จะต้องเข้ากรงด้วย เดี๋ยวเราเอานมมาทำกันต่อ อืม มองกล้องหน่อยลูก เออ มองกล้อง มองขนมแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปหยิบนมกลับเอาเสียไปเข้ากรงก่อน เพื่อนๆจะใช้นมอะไรกันก็ได้นะคะ นมจืด นมน้ำผึ้ง นมรสหวาน นมช็อกโกแลต นมกล้วย นมสตรอเบอรี่ใช้ได้หมดเลยนะ เราเลือกใช้เป็นนมจืดเนาะ ใครมีนมข้นหวานอะเอามาใส่ได้นะ มันจะอร่อยขึ้นมาก แล้วจริงๆอะตอนแช่นมอะควรจะเปิดนะ แล้วก็แบบผสมนมข้นหวานขึ้นไป แต่พอดีอันนี้เราไม่มีเนาะ เราก็เลย ไม่ทำ นี่มันก็เป็นแบบเกล็ดหิมะ เราแกะเลย แกะอันนี้เดี๋ยวหก นี่ก็จะเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้เลย อันนี้เราแช่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อืม จะเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้ หอมนมมาก แล้วเราก็ใส่เข้าไปในถ้วย อุ๊ย เบอร์ มองเห็นไหม ใส่เข้าไปเลย มันก็จะเป็นแบบเมนูคลายร้อนที่ดีมาก นี่ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วแต่ตู้เย็นด้วยนะคะ ก็เราอะใช้วิธีแบบใส่กล่องใช่ป่ะ คือบางคนถ้าแช่แบบเปิดอะเราก็ดูได้ว่าเออมันแข็งยังแต่เนี้ยเราแช่แบบปิดใช่ไหม เราก็เอามาจับดูว่าเอออันนี้เริ่มแข็งแล้วนะ อันนี้เริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ นี่น่ากินมาก แล้วก็อีกหนึ่งกล่องค่ะ มันจะต้อง perfect มาก เนี่ย พอจับดูแล้วมันแบบ เริ่มแข็งๆ เหมือนอันนี้จะไม่ค่อยแข็งนะ เนี่ยจะดูเป็นน้ำเลย อ่า แข็งอยู่ พอเปิดอ่ะ มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นเกล็ดหิมะ อันนี้เราใช้เป็นรสจืด เห็นปะ มีติดด้วยนะรสจืด ไม่ใช่อะไรที่บ้านมีแต่นมรสจืด เพราะว่ากินแต่รสจืดนะคะ ตอนกลางคืน เกิดมาค่ะไปกินนมทุกคืน วันนี้จะบอกพ่อ พ่อหนูกินนมแล้วนะ สองขวดเลย สองกล่องเลย แล้วก็ควักออกมา นี่ มันยังเป็นน้ำนิดนึงเนี่ย ทำให้เป็นเหมือนบิงซู แบบคือดู เว็บตูนเด็ก ขนมง่ายๆ สไตล์เด็กหอ แล้วก็แบบ อยากกินบิงซู แต่ของเขาเป็นบิงซูมะม่วง แล้วก็นี่ครับ บิงซูช็อกโกแลต น่ากินกว่าอีก ใครชอบแบบขมก็ใช้ไมโล หวานใช้โอวัลติน ไมโล เอ้ย โกโก้ ใครจะใช้ผงอะไรก็ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้ทุกแบบเลย จะไม่โรยก็ได้ จะโรยก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย เนี่ยคือจริงๆแค่เนี้ย ใส่นมข้นก็ฟินแล้วอะ แล้วแบบราดนมอะ โอ้โห ฟิน หืม เลอะ ต่อมาเราก็จะมาตกแต่งกันด้วยคอปค่ะ โรยไปเลย นี่โรยไว้ทั่วเลยนะ อุ๊ย ตก โอ้ย ตก นี่นะคะ เราก็โรยใช่ไหม แล้วเราก็ปิดมันอย่างนี้ ปิดมันให้ทั่วเลย ถาดนี้สะอาดนะคะ ไม่ต้องห่วงล้างแล้ว งั้นเดี๋ยวเราปิดให้ทั่วก่อน นี่ปิดให้หมดเลย ก็จะน่ากินมาก นี่หมดแล้ว มือก็ล้างแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ เราต้องรีบทำนะคะ แข่งกับเวลา เพราะว่านมมันจะละลายนะคะ นี่เราก็ปิดไปอย่างนี้ให้หมดเลย ปิดให้ทั่วเลย ถ้าใครมีแบบเป็นเม็ดกลมๆก็ได้นะ ที่เป็นช็อกโกแลตเม็ดกลมๆอ่ะ มันเป็นของไมโลปะ เออ นั้นน่าจะเป็นของไมโล อันนี้ว่านมก็จะจืดๆ แต่ก็เย็นๆสดชื่น อีกพอก่อน เราก็ใส่ไว้ในที่ร่อน ใครเอาภาชนะอะไรมาใส่ก็ได้นะ แล้วก็มันก็จะได้วางง่ายๆเนาะ นี่เลย อาจจะมีเสียงน้องนกนะคะ รู้สึกว่าเริ่มไม่ทันใจแล้วจะโรยแล้ว <laughs> เอาวางไปแล้วไม่เอาสวยแล้ว <laughs> หิวหิว โมโหหิว พอน้องเสียบไปเก็บก็รู้สึกว่าทุกอย่างง่ายดี อุ๊ย อาจจะมีเสียงบ๊อกบ๊อกรบกวนนิดนึงนะคะ พอดีข้างบ้านเลี้ยงหมานะคะ บ้านตรงข้าม บ้านตรงข้าม นี่แบบ สวยมาก คือถ้าเป็นเม็ด คืออยากได้เม็ดกลมๆ แต่ว่าที่ร้านค้าในค่ายมันไม่มี ก็เลยได้แบบนี้มา ก็โอเค ข้างล่างก็มีนี่ ทำเองกินเองค่ะ โปะไปเยอะๆเลย โรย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 ทั่ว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  อย่าตกสิ ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ทั่ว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  เอาให้หมด อย่าให้เห็นขาวๆ บิงซูทำเอง กินเอง ใครร้อนหน้าร้อน นี่มันหน้าฝนแล้วบ้า โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้ววันนี้โปะไป โอ้ตก แบบว่าล้นมากนะคะ ไม่เคยทำแบบล้นขนาดนี้ โอเค โอเค เอาออก เอาออก โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือการโรยผงนะ เราขอใช้เป็นผงไมโลนะ ไม่ค่อยชอบกินโกโก้มันขม ไว้จะทำโกโก้หนึบนะคะ แล้วก็ไมโลมันหวานด้วย มันจะได้เติมความหวานในใจฉันน้ำมันต่ำไปนี่ ใครใช้ไอซิ่งหรือใช้อย่างอื่นก็ได้นะ อุ้ย มันเหมือนจะไม่ค่อยลงแล้วเนี่ย แล้วก็โรยไปเลย โรยให้ทั่วเลยค่ะ กลัวพัดลมพัดผงปลิว อืม นะคะ น่ากินมาก เป็นแบบปุยหิมะ อุ้ย นั่นไงพัดลมลูก ออกนอกจานหมดแล้วจ้า ปิดไว้พัดลมมา อุ้ยตก เข้าปาก อืม อร่อย อร่อย โอเค ประมาณนี้ พอละ นี้เหลือ ตักเก็บ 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 <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน โอเค นี่ น่ากินมาก ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เรามาชิมกันเลยดีกว่า พัดลม <laughs> เอา เอาตรงนี้แล้วกันนะ นี่ก็จะมีคอนเฟกต์แล้วก็เนื้อบิงซู อืม ถ้าเกิดว่านมเป็นรสหวานนะคะทุกคน อย่างนี้เลย อันนี้นมรสจืด อืม โรยผงเพิ่ม นี่ เน้นๆ นี่ อร่อยนะ ผงโกโก้ก็จะเป็นอีกรสชาติเข้มข้นอีกแบบ อืม อร่อยค่ะ เพื่อนๆมาทำตามกันได้ อืม อร่อยกว่าฟองครีมครั้งที่แล้วอีก แต่เออถ้านมเป็นรสน้ำผึ้งน่าจะดี แต่ว่านมน้ำผึ้งเราหมดอะ แล้วแบบที่ร้านก็หมด นี่นะคะ อืม ให้ดู